โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กระดิกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้นะผมมีบอส alert เข้ามาอีกแล้วนะผมนั่นก็คือเจ้าบอสแรดนั่นเองนะผมว้าวบอสแรดนะเป็นแรดสีทองด้วยนะผมนี่ไง แรดสีทองเลยนะผมก็รูปปั้นหมดเวลาแล้วนะพี่มาเล่นจ้าไปนะไม่มีเวลาจริงๆครับผมการทำงานที่มันแบบ เฮ้ยไม่มีเวลาทำคลิปเลยอะช่วงนี้โอ้โหเสียดายครับผมพลาดรูปปั้นทองไปเลยทีเดียวไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวพี่ค่อยเก็บใหม่นะ เฮ้ยแต่ยังไงเห็นมันแล้วก็เสียดายอะอยากได้มากเลยครับผมเพราะว่าของพี่น่ะมันมีอยู่แล้วเว้ยเนี่ยทุกคนดูเห็นไหมพี่มีรูปปั้นธรรมดาอยู่แล้วนะผมเคยหวดไปแล้วรอบนึงครับผมนี่มามันมา return match นะผม ต้องจัดแล้วนะฮะตอนนี้มา เบเฮมอสเก้าสามนะผม เออเดี๋ยวพี่จะเอาเป็นไอ้ มันเป็นทุ่งหญ้าใช่ไหม ทุ่งหญ้าต้องแพ้ธาตุหิมะครับผม แพ้หิมะแพ้ธาตุหิมะชนะธาตุภูเขา ได้เสีย ไม่ค่อยมีด้วยตัว <laughs> จะเล่นจะเล่นถึงเลเวลสิบไหมเนี่ยวันเนี้ยเออปกติพี่ต้องเล่นถึงเลเวลสิบมีขอ แล้วก็เอาเป็น อืม ไอ้นี่แล้วกันช้างแมมมอสช้างแมมมอสสองเลยครับผม มาแมตช์แรกนะผมเราชนะธาตุไปก่อนเลยน่าจะพออยู่นะ คิดเยอะก็เท่านั้นใช่ไหมเออเดี๋ยวตัวอื่นค่อยจัดครับผมไป จัดก่อนครับผม เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวตัวแบบว่าธาตุอื่นๆนะผมธาตุกินเนื้อหรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำหรือธาตุพืชเนี่ยค่อยไปบวกทีหลัง อย่านานสิ เอา เอาจริงดิ ค้างครับ <laughs> โอ้โหนึกว่าค้างโอ้ยเหลือเกิน ตามสเต็ปครับผม สองมาตีมันเลยบอสตีมันเลย อือหือตีหนึ่ง นี่ นี่เขาเรียกว่าลองเชิงใช่ไหมได้ก็พี่ก็เฉยๆอะเฉยๆอะครับเฮ้ยแต่ ไม่ได้ว่ะต้องกันไว้หนึ่งใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวมันตีสองมานี้เรียบร้อยหืม มันก็ชาร์จหนึ่งนี่ว่ะ เออยังรอดตัวไปครับผมยังรอดตัวไปนะฮะ โอเคได้อยู่ ชาร์จแม็กละ เอ้ยอะสองครับผม บอสจะเป็นสายไหนกันแน่จะป้องกันหรือจะชาร์จ <laughs> กาไม่ถูกแล้วนะผมโอ้โหยะ เป็นไงแล้วบอสเป็นไงแล้วบอส ต้องกาดีๆครับผม เมื่อกี้มันตีมาหนึ่งแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหเจ็ดถ้าไม่ตาย เรียบร้อยครับผม อ้าวไม่ตีตีหกตีหก โอ้โหตีหกก็เรียบร้อยโอ้โห เหมือนมันรู้ครับผมเหมือนมันรู้นะฮะตีแค่หกด้วยพอดีพอดีเลยอะไรจะขนาดนั้น ได้เสียดิบอสไปล่างแรกบอกเลยว่าเจอบีขอไปล่างแรก มันเหลือหนึ่งเว้ย เอา ตามนั้นครับผมอืมไม่กันเลยด้วย ไม่กันเลยด้วยอึ๊บ ปึ๊บตุ้มถ้าไม่ตายเรียบร้อยครับผมถ้าไม่ตายของหมีนี่มันช่างสั้นซะเหลือเกินนะ ยกมือแค่นั้นเลยใช่ไหม อือหือมาแล้วครับร่างสอง มา รอบที่สองรีเทิร์นแมตช์บอสตบมายังไงก็ไม่เหลืออยู่แล้วมันรู้มันรู้ว่าผมสาม อือเรียบร้อยไปไม่เป็นไร แม่มอสหนูจะไหวไหมเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันเหลือสองวะโอ้โห เอ้ยอย่าบอกรอบนี้เราได้แค่สองใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งครับ เราต้องกันไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า อือหืออือหือเป็นชาร์จ โอ้โหได้แค่สองล่าง เรียเอ้ยโอ้โหพอดีครับผมอือหือได้อยู่บอสอย่างนี้ไอ้เราเมื่อกี้ถ้ามันเก็บสีไว้กันนี่ก็จ้างครับผม ก็จ้างมันตีกันหนึ่ง ลึบโอ้โห ไม่ถึงว่า เนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ยรอบแรกนะผมได้แค่สองเองนะฮะรอบแรก โอ้โหดาไม่ตายบอสมาด้วย มาแล้วครับผมวุบวุบทำไงตึ๊บงงหน้าเรียบร้อยโอ้โห ก็จบไปในรอบแรกแค่สองล่างครับผมโอ้ มันจะถึงไหมเนี่ยมันจะถึงล่างสิบไหมเนี่ยบอส <laughs> ปกติพี่ตีถึงแบบล่างสิบของมันเลยนะผมเวลาตีบอสเนี่ยเออจะถึงไหมเนี่ย มาเปิดรอบแรกก็ไม่สวยแล้วนะครับผมได้แค่สองล่างเองมาต่อครับผม ไอ้บอสเอ้ย ไม่น่าเลยตอนนั้นใจด้าแบบถ้าไม่ตายหมีขอไม่เป็นไรครับผมมา ช่างช่างรอบแรกครับผม <laughs> มาพูดถึงรอบสองแล้ว เดี๋ยววางแผนดีๆก่อนนะครับผมขอใช้เวลาคิดนิดหนึ่งนะ เฮ้ยยิ่งคิดก็ยิ่งแบบ เออเอาเถอะเอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวให้เป็นเอ่อเจ้ายูไทยแล้วกันนะผม คิดนานเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็ไอ้เสือโคร่งไป เออเสือโคร่งนะครับผมไหวไหมแบบเนี้ยตัวแรกแทงไปก่อนนะเพราะว่าเราแบบเหลือไอ้ท่าหิมะน้อยละ แต่ยูไทยนี่มันเลือดน้อยไปเอาออกก่อน เอาเป็นนี่แล้วกันไอ้ตุ๊กเก้ตุ๊กเก้หัวตุยไป จะถึงไหมเนี่ยเลเวลสิบ <laughs> ขนาดเลเวลแค่นี้ยังคิดเยอะแล้วนะผมมาจัดครับผม ตาม step เดิม บอสมาตบไปเถอะไอ้ไหวอะมันไหวอยู่แล้วนะผมตัวพี่ไม่ตีอีกตัวพี่มันมีเยอะนะผม แต่ว่าตัวแบบออกรอบแรกมาไม่ค่อยสวยเลยอะ อยากจบแบบว่าเขาเรียกอะไรอยากจบแบบให้บอสมันตายเยอะๆนะผมในหนึ่ง turn เนี่ย <laughs> อย่างนี้ชาร์จยาวครับผม นั่นไงบอสบอสเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นสายชาร์จเดี๋ยวสายป้องกันเอาใจมันไม่ถูกจริงๆนะผมทุกคนโอ้โห โอเคอย่างนี้ก็เสียแล้วดิบอสอย่างนี้ก็เสียแล้วดิเหลือหนึ่งใช่ไหมเราอะเหลือหนึ่งใช่ไหมมาเจอดูเก้หัวตุยครับผมบอกเลยบอสเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเอ็งจะหนาว เหลือหนึ่งใช่ไหม ไปนอนก่อน ไปหืมเป็นไงดีนะเผื่อดีนะเผื่อ ลุกขึ้นมา Come on man มาแล้วครับผมรอบที่สามครับผม เหลือสี่บอส ไอ้บอส เมื่อกี้เห็นสี่มันไม่ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โห แย่อยู่ครับแบบนี้ ไอ้ยะตีสองครับผม ชาร์จสองเฮ้ยบอสนี่มันกึ่งสายตีสายชาร์จเลยนะเนี่ยน่ากลัวนะผมสายแบบนี้โอ้โหไม่ตีอีกแล้ว โอ้ยอย่างนี้ เรียบร้อยครับผมพี่เนี่ย มันไม่ตีแบบนี้เราก็เสียวเหมือนกันนะผม อือหือป้องกันสี่เฮ้ยมันสลับป้องกันสลับชาร์จเลยว่ะหก หกเร็ว เออเออ อืมโอเคเหลือหนึ่งใช่ไหมเหลือหนึ่งใช่ไหมได้ไอ้บอสได้บอกเลยเหลือหนึ่งแบบนี้ โอ้ยบอสกลับร่างอีกแล้วนะเนี่ยรอบเนี้ย บอสบอสกลับบ้านสองรอบครับผมกลับร่างสองรอบปึ๊บ นี่แน่เรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ย สองร่างแล้วนะเว้ยรอบเนี้ยบอส เฮ้ยฮัลโหล กลับมาแล้วครับผมร่างที่เท่าไหร่วะสี่ครับผม มาบอสขอจัดหนักๆขอจัดหนักๆได้สองร่างแล้วล่ะตัวเดียวเนี่ย ถือว่าแบบคุ้มแล้วผมบอกเลยว่าคุ้มนะฮะ เอาไอ้บอส บอสเฮ้ยฮัลโหล เอาไม่ตีอ่ะ เอา บอส <laughs> ไอ้บอสถึง turn แล้วเว้ย เฮ้ยเอาไม่ตีล่ะ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยกว่าจะเข้าเกมได้แล้วดิคนอัดค้างไว้เนี่ยโอ้โหแล้วเมื่อกี้มันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยไม่ได้ดู เออ เสียวครับผมไอ้บอสเอ้ย ให้มันตีมาก่อนนะสอง มันเหลือเท่าไหร่วะ มันขาดตอนนะทุกคน <laughs> เฮ้ย โอ้โหหกเรียบร้อยครับผม อืมไม่เป็นไรลูกทำดีแล้วเมื่อกี้เราตีไปสองคือมันออกเข้าคือแบบมันออกเด้งออกเองนะผมแล้วกว่าจะเข้าเกมได้อ่ะโอ้โหไอ้บอสเอ้ย ไปนอนก่อน เมื่อกี้มันเหลือหนึ่งครับผม เหลือหนึ่งไว้ทำใจใช่ไหมบอสอะ เดี๋ยวเราจะต้องเอามันอีกร่างหนึ่ง กันเท่าไหร่ดีวะ อ่ะสองไป ปึ๊บไม่อืมเรียบร้อยไปดิเรียบร้อยไปดิเฮ้ยบอสนี่มันร่างสามแล้วนะรอบสามแล้วนะเฮ้ย เออ พี่ยังบ่นไม่เสร็จเลยอ่ะจริงๆนะเว้ยคือมันเด้งออกแล้วมันก็เข้าเกมไม่ได้นานเลยนะผมกว่าจะเข้าได้อ่ะโอ้โห อืมเรียบร้อยบอสอย่างนี้เอาสี่ร่างในรอบเดียวครับผมทุกคนสี่ร่างในรอบเดียวนะฮะไอ้บอสนี่เป็นไงเป็นไงตบอกก่อนครับผมมามั่มแง่มแง่มปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บนี่เรียบร้อยโหย ตบหน้าหันนะบอกเลยมันไม่ได้ทุบอกเว้ยมันแบบ แง่ๆนะผม <laughs> แง่ๆแม่ไปดูกิงคองมาเยอะนะผมคิดว่าทุบอกแล้ว โอเคบอสมาเถอะแค่นี้ก็ภูมิใจครับผมสี่ร่างนะผมในรอบเดียวเรียบร้อยไม่เป็นไรลูก โอเคครับผมก็จบไปในรอบที่สองร่างที่หกครับผมวู้ฮู้ คุ้มกันคุ้ม เออ เออแต่การุณาด้วยเถอะเกมอะไรจะเด้งอืมเด้งแล้วแบบเข้าไม่ได้เลยอ่ะ คือเข้าแล้วมันก็ค้างอยู่หน้าภาษาปากีสนะครับผม เออเป็นเป็นเป็นบ่อยนะแล้วหลังๆนี้เริ่มเป็นบ่อยนะ <laughs> โอเคครับผมรอบนี้ต้องเอาเป็นเหมือนสูตรเดิมแล้วกันอ่า ตัวแดงไปตัวแรกครับผมแล้วก็ เอาเป็นไอตัว นี่แล้วกัน damage เยอะ เอ้ยแต่เอา damage ไว้ท้ายแล้วก็นกเออนี่ไปจัดครับผม รีบหน่อยนะฮะ เกมค้างมานานหงุดหงิดครับผม <laughs> ไอ้บอสเดี๋ยวข้าจะมาลงที่เอง มา สองมาตีไปเลยเดี๋ยวเราให้ตัวท้ายตัวท้าย damage เยอะอยู่แล้วเดี๋ยวจัด โอ้ยไม่ตีซะด้วยไม่ตีซะด้วยบอส เอาแล้วผมบอสเป็นสายป้องกันฮะรอบนี้แต่ก็เรียกว่าจะ confirm อย่างนั้นก็ไม่ได้นะเพราะบางทีมันก็ชาร์จนะผม เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่รู้มันทำอะไรนะผม อืม โอ้โห ป้องกันสลับชาร์จใช่ไหมป้องกันสลับชาร์จใช่ไหมบอสเออนั่นละ เออเออเรียบร้อย เดาใจเขาไม่ถูกจริงๆนะฮะบอสนะ เอออะไรของเขาวะเฮ้ย โอ้โหนึกจะชาร์จก็ชาร์จนึกจะตีก็ตีนะใจคอเขาทำด้วยอะไรวะอืม นั่นเองก็ต้องโดนบวกคืนว่ะเองก็ต้องโดนคืนว่ะขอโทษด้วยบอส ขอโทษด้วยบอสไป เป็นไงเป็นไง เรียบร้อยไปดิ มาแล้วผม ร่างที่เจ็ดครับผม <laughs> ร้องไปร้องได้ร้องไป มาแล้วโอ้โห damage เป็นพัน อือหือหนึ่ง <laughs> ตีแบบว่าหยามจิตใจพี่มากเลยเฮ้ย โอ้โหอย่างนี้ได้สองล่างนะเนี่ยบอสอย่างนี้ได้สองล่างนะเนี่ยบอกเลย เอาโอ้โหเจ็ดครับผมทำไม่ตายมา เอาให้จบเอามันให้จบโอ้โหไม่จบครับผม มึงเบรกไว้ทำไมเนี่ยสองเนี่ยบอสมันรู้เลยอะโอเคครับผมโดนไอ้บอสถ้าไม่ตายพี่ไม่เหลือไว้หรอก พี่ไม่เหลือไว้แล้วเว้ยเพราะไอ้ตัวนี้เลือดน้อยเออ จัดไปเยี่ยม ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับผมบอสเอ้ยบอส บอสเอ้ยบอสสองรอบแล้วเราอะลุกบ่อยนะเราเนี่ย <laughs> มาครับผมในร่างที่แปดนะฮะ ตืดชอบแกล้งบอสนะพี่เนี่ย <laughs> ล้อเลียนบอสเฉย มาไม่เป็นไรลูก อืมทำดีแล้วหนูทำดีแล้ว โอเคก็จบไปในรอบที่สามครับผมร่างที่แปดครับผมวู้ใจปะวะ <laughs> เด้งหลุดไปดีลืมเลยเฮ้ยรอบที่สามแล้วเออ เหลือเชื่อ เคจัดครับผมรอบนี้น่าจะถึงนะเฮ้ยรอบนี้น่าจะถึงนะเลเวลสิบเนี่ยเพราะฉะนั้น จัดสามทหารเสือเลยนะ สามทหารเสือตัวโหดนะผมไป จัดครับผม พี่เอโคพี่เอโคเดี๋ยวพี่เอโคแบบ ต้องให้พี่เอโคเบิร์ดกะโหลกมันสักทีนะถึงจะจำนะบอสนะว่าอย่ามาห้าวในสวน สวนไดโนเสาร์ของพี่ มา เอาซะหน่อยบอสเอาซะหน่อยตีมันซะหน่อย อือหือไอ้บอสไอ้บอส บอสไม่เอานาบอสไม่เอานา สองหนึ่งสามครับผมโอเคบอสสามมา โอ้โหไม่ตีเฮ้ยเดี๋ยว อย่างนี้เสี่ยวนะผมอย่างนี้บอกเลยว่าเสี่ยวนะฮะ เออ จะไหวไหมเนี่ย โอ้โหบอสโอ้โหมึงชาร์จหมดเลยบอสฮัลโหลบอสอย่าตีนะโอ้ยเรียบร้อยพี่เอ็กโค โอ้โห โอ้พี่เอ็กโคนอนก่อน นอนก่อนเพื่อนเลยเฮ้ย มันเป็นไปได้ไงเนี่ยไอ้บอสเมื่อกี้เองทำพี่เอโคใช่ไหมโอ้โหใจพี่เอโคตบซะหน่อย จัดการมาเลยหนูล้างแค้นให้พี่เอโคนี่แน่นี่แน่โอ้ย ไอ้บอสพี่เอโคยังไม่ได้โชว์ความโหดเลยฮะ อะไรวะ อะไรวะ มาแล้วผมร่างที่เก้านะฮะโอ้โห โอ้มันตบพี่อาอ้าวเอาอีกแล้วผมแบบนี้เอาอีกแล้วนะแบบนี้เขาเอาอีกแล้วนะผม อือหือการสองเฮ้ยบอสตัวนี้มันมีความรู้เยอะนะฮะมันสลับป้องกันชาร์จป้องกันชาร์จเลยนะครับผมถือว่าโหดถือว่าพอได้ถือว่าพอได้ฮึบอือหือเรียบร้อยไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวจะให้อินโดแรปเตอร์สั่งสอนซะหน่อย ไปครับผม อินโดแรปเตอร์ แก้แค้นให้น้องหนูด้วยแก้แค้นให้อินโดมินัสเร็กด้วย แล้วเราก็อาตบซะสองล่างครับผมเก็บไว้ตบซะสองล่างครับผมปุ๊บปุ๊บเงียบ <laughs> เรียบร้อยไปดี มาครับผมล่างที่สิบนะฮะ ปุ๊บเออคำรามมาแต่ไกลเอาดิ เฮ้ยแต่เออพี่ลืมบ่นนะเสียงมันค่อยแบบไม่ค่อยจะไอ้นี่เลยนะผม เสียงแบบ อือหือบอสคำรามมันไม่ค่อยจะได้ว่ะไม่ค่อยจะได้ว่ะ มาเดี๋ยวเอาให้จุกบอสเดี๋ยวเอาให้จุก แต่ เหลือไว้ก็เท่านั้นครับผมไอ้บอสนี่มันค่อนข้างจะแบบไม่รู้ว่ามันกันหรือว่าโจมตีนะครับผมตอนนี้ เออเสียวอะผม เออเหอห้า เคตีมาก็เท่านั้นน่ะ เออนั่นละนั่นละพอกันเยอะไม่ตีเยอะไม่ตีเยอะใช่ไหมได้จบบอสพอ ข้าไม่เล่นกับเองต่อละ ไปนอนบอส ไปนอนไปนอนกันสองเหรอเออเรียบร้อยครับผม แม่ สาสมแก่ใจนะฮะ แม่หยอกพี่เยอะบอสอือเดี๋ยวป้องกันเดี๋ยวชาร์จใช่ไหมมาผมล่างที่สิบเอ็ดนะฮะเออ damage พันห้า damage พันห้าครับผม เออเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สี่ล่างที่สิบเอ็ดนะผมวู้ฮู้ โอเคสมแล้วล่ะวันนี้หมดแล้วนะผมสำหรับสิบล่างนะฮะตาม quest ที่พี่ชอบทำประจำนะผมพี่เอาแค่สิบล่างพอนะฮะเสียดายว่าเสียดายไม่ได้นะ เออเสียดายไม่ได้แบบไอ้รูปปั้นแร่ทองนะผมไม่เป็นไรรอบหน้าพี่ค่อยเก็บแล้วกันนะผม หืม quest อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยแต่จัดอีกรอบมะ จัดอีกรอบดีกว่าไหม อีกรอบไหมทุกคน ตาตาตีมทุกคนต้องบอกว่าอีกรอบครับพี่เอาจัดให้ครับผม เออใช่ไหม เอาเป็นนี่ อย่างนี้ได้ไหมแล้วก็เอาเป็นตัวท้าย อินโดเล็ก เอ้ยแต่ไม่เอาดีกว่าเฮ้ยพี่โตยังไม่ได้ตบบอสทุกคนพี่โตยังไม่ได้ตบบอสครับผม อย่างนี้จัดครับผม เออให้พี่โตได้แตะบอสหน่อยชนะไม่ชนะไม่รู้นะผมตอนนี้บอกเลยว่าขอให้พี่โตแตะบอสหน่อย เออเพราะตัวที่พี่เอามา damage ไม่ได้ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะเอามา tank tank เพื่อให้พี่โตแบบได้ใช้ท่าไม่ตายเลยปะ เอาครับผม ที่ไม่กล้าล้มบอสนะรอบนี้ damage คือเบาเหลือเกินสามร้อยบอสเลือดหมื่นละ สี่ตีมาบอส ยังไงพี่ก็ <laughs> ไม่ตีใช่ไหมได้ เก็บชาร์จไว้ให้พี่โตอยู่แล้วไอ้หนู หืม ถ้าถ้าชนะได้นี่แจ๋วเลยนะผม เยี่ยมเลย damage เท่านี้ก็เอาว่ะเดี๋ยวสู้ว่ะ อือหือตีสาม <laughs> เนี่ยมันชอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะให้ตัว อันนี้ชาร์จไว้ก่อนแล้วก็กัน ให้บอสมันตีจนหมดนะผมเดี๋ยวให้พี่พี่จะให้ตัวที่สองลดเลือดบอสไปนะแล้วพี่โตนะผมตะปบมันเลย ชนะไม่ชนะไม่รู้หืมไม่เป็นไรลูกพ่อตัวแรกครับผมโคตรแล้วมันตีแบบตีน้อยอ่ะมันไม่ได้ตีหมดแม็กไง เออมา ตบ ดำเลือดออกครับผมดำเลือดออกก่อนนะ ให้มันเกลี่ยๆหน่อยครับผมแล้วต้องเก็บท่าไม้ตายไว้ให้พี่โตอีก เท่านี้น่าจะพอปะวะ เก็บท่าไม้ตายไว้เอาแปดเลยครับผมเก็บท่าไม้ตายไว้แปดเลยฮะโอ้ไม่กันด้วยอะบอสไม่กันด้วยบอสอ้าวอ้าวเรียบร้อยบอสเดี๋ยวเจอพี่โตท่าไม้ตาย ตีมาตีไหม อ้าว โอ้โหตีตามครับผมโห โอ้โหมันนี่เก็บไว้สองอีกอะฉลาดเกิน คือมันรู้หมดเลยเหรอวะคือแบบ อะไรถ้าพี่ป้องกันหนึ่งเมื่อกี้คือพี่ก็รอดเลยใช่ไหมแหม บอสแหมไม่เจอพี่โตตบนี่ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม <laughs> เอาพี่โตลงมาขู่ครับผมจัดการมันเลยพี่โต โอ้โห damage ยังไม่อยากจะถึง <laughs> มึงไม่กันก็จะไม่ถึงอยู่แล้วโอ้โหเรียบร้อย เออถ้ามันไม่กันนะพอได้อยู่นะผมพอดีพอดีนะฮะ แต่มันกันนะเรียบร้อยเลยไม่เป็นไรพี่โต แค่นี้ก็ถือว่าได้สะกิดบอสแล้วได้กินเนื้อบอสไปหน่อยแล้วใช่ไหมเอออ่ะบอส เฮ้ยบอสมันไม่ตี <laughs> เฮ้ยบอสมี delay ครับผมทุกคนโอ้โหเรียบร้อย มันคงยืนขำไอ้บอสมันคงยืนว่าสะกิดกูทำไมเนี่ย <laughs> โอเคจบไปนะรอบที่ห้าครับผมไม่ได้สักรอบนะผม โอ้โหไม่ได้สักชีวิตนะฮะของบอส แค่นี้ครับผมแค่นี้พี่โตก็ชื่นใจแล้วผมโอเคครับผมคงจบไปจริงๆแล้วนะฮะก็สำหรับบอสแรดใครยังไม่ได้ตีนะผมก็ไปล่ากันด้วยนะผมตัวพี่ยังเหลืออีกเยอะนะจะหวดมาต่อก็ได้แต่คือแบบ พอแล้วครับผมเล่นพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะบอสเนี่ยจะตีแค่เลเวลสิบก็ได้ ดี เอ็น เอ สีแดงแล้วนะผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปอ้าว